สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน พบเจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาหาของกินอร่อยๆมากมายหลากหลายเมนูเลยนะครับเพื่อนๆก็มากันที่ตลาดชาวสยามนะครับเพื่อนๆครับก็สำหรับตลาดชาวสยามนะครับ ก็ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆขายตั้งแต่6โมงเช้านะครับ จนถึงเวลา2ทุ่มของทุกวันนะครับ แต่ถ้าเป็น วันธรรมดานะครับ เพื่อนๆก็จะเป็นตลาดรอบเย็นนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทานกับก๋วยจั๊บ เรื่องเยอะ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเพื่อนๆเครื่องเยอะครับ ร้านนี้นะครับเป็นก๋วยจั๊บเครื่องเยอะ แน่นๆน้ำซุปเด็ดหอม ร้อน ก๋วยเตี๋ยวนะครับเพื่อนๆหลักๆเลยนะครับ น้ำซุปนะครับ มันต้องเด็ดหอมอร่อย หวานน้ำซุปกระดูกหมูนะครับเพื่อนๆและน้ำซุปนะครับ มันก็ต้องร้อนเดือดเพื่อความ แซ่บ สะใจในการซดในการทานนะครับ มันซดครับ มันต้องโล่งคอ มันต้องร้อนต้องชื่นใจนะครับเพื่อนๆ และเครื่องปรุงนะครับ ตามมาก็ต้องเป็นพริกป่นพริกดองน้ำส้มนะครับ ต้องสดใหม่ มีความหอมไม่เหม็นหืนนะครับเพื่อนๆ สั่งน้ำดื่มนะครับ ร้านข้างๆกันเลยนะครับ แก้วน่ารักน่ารักแบบนี้ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมสั่งมาเป็นตัวชามะนาวนะครับ ชาน้ำผึ้งมะนาวนะครับเพื่อนๆ แก้วนี้ก็ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ดื่มน้ำเย็นๆ รอก๋วยจั๊บมาเสิร์ฟกันไปก่อนนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับก๋วยจั๊บ เครื่องเยอะ ร้านนี้นะครับเพื่อนๆ น้ำซุปใส เข้มข้นหอมขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆ เครื่องนะครับก็จะประกอบด้วยนะครับ หมูกรอบนะครับ จะมีทั้งหมู3ชั้นและก็เนื้อแดงนะครับเพื่อนๆทีเด็ดเลยนะครับ ร้านนี้เครื่องเยอะจริง ๆนะครับ ก็จะมีทั้งหัวใจ ตับปอดไส้ กระเพาะ เต้าหู้ เลือดหมู หนังหมู โอ้โห เพื่อนๆครับ ก๋วยจั๊บเครื่องเยอะๆ แน่น ๆ แบบนี้มันก็สะใจนะครับเพื่อนๆ ราคานะครับ เริ่มต้นก็ 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ พิเศษ 50 เครื่องแน่นๆ น้ำซุปเด็ด เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับเพื่อนๆว่า น้ำซุปรสชาติจะเป็นยังไงกันนะครับ ก็น้ำซุปถือว่าผ่านนะครับเพื่อนๆมีความร้อน หอมหวานอร่อยหอมกลิ่นน้ำซุปกระดูกหมูนะครับเพื่อนๆตัวไข่ก็ไม่ได้เป็นไข่ต้มธรรมดานะครับเป็นไข่พะโล้นะครับ น้ำซุปเข้าเนื้อเด็ดอร่อยมากๆตัวเต้าหู้กรอบนะครับก็มีความอร่อยกรอบ หอมกลิ่นเต้าหู้นะครับเพื่อนๆตัวหมูกรอบนะครับมีทั้งหมูเนื้อแดงแล้วก็หมูสามชั้นนะครับเสียดายนะครับ ชิ้นบางไว้หน่อยนะครับเพื่อนๆต้องชิ้นใหญ่ๆถึงจะสะใจนะครับเพื่อนๆหั่นมาแบบนี้ความอร่อยมันก็โอเคนะครับแต่มันไม่ได้ความสะใจนะครับเพื่อนๆตัวเครื่องในนะครับทั้งหัวใจปอดตับ โดยรวมนะครับถือว่าผ่านเลยนะครับนุ่มหอมอร่อยนะครับ น้ำซุปตุ๋นเข้าเนื้อหมดเลยนะครับทุกๆอย่างนะครับเพื่อนๆทีเด็ดเลยนะครับคือหมูกรอบนะครับจะมีทั้งเนื้อแดงและก็สามชั้นนะครับอร่อยมากๆแต่เสียดายครับชิ้นมันเล็กไปหน่อยไม่สะใจเลย ไปครับเพื่อนๆ อิ่มแล้วนะครับเราไปหาของทานเล่นกันต่อนะครับ มากันที่ร้านแรกเลยนะครับ ร้านไก่เขย่าร้านนี้นะครับเพื่อนๆสาขาที่131แล้วนะครับเพื่อนๆความอร่อยมันจะขนาดไหนถึงมีสาขาได้เยอะขนาดนี้นะครับ ไก่เขย่าร้านนี้นะครับอยู่ในตลาดชาวสยามนะครับเพื่อนๆเปิดขายกันตั้งแต่เวลาพร้อมขายนะครับเพื่อนๆก็ประมาณ 15 นาฬิกาของทุกๆวันนะครับจนถึงเวลา 20 นาฬิกา ของทุกๆวันนะครับเพื่อนๆรสชาติดีมากแนะนำเลยนะครับร้านนี้เอาเป็นทั้งของทานเล่นของกินกับแก้ม ทีเด็ดเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆ อร่อยมากๆนะครับ ไก่ทอดได้กรอบมากๆเลยนะครับของชอบของผมเลยนะครับก็คือตัวเอ็นไก่เนี่ยแหละครับเพื่อนๆ20 บาทเท่านั้นเองนะครับเหนียวนุ่ม น้ำเครื่องเทศนะครับมันซึมซับเข้าไปใน ชิ้นส่วนนะครับเพื่อนๆและตัวทีเด็ดเลยนะครับคือตัวหนังไก่กรอบนะครับกรอบได้กรอบจริงๆและหนังไก่ล้วนๆบางๆสลิมๆเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความกรอบอร่อยรสชาติเด็ดกันนะครับเพื่อนๆเคี้ยวมันจริงๆครับหนึบๆหนับๆเป็นกับแก้มได้ชั้นดีเลยนะครับเพื่อนๆเป็นไก่เขย่านะครับตัวเครื่องเขย่านะครับก็มีซอสสูตรเดียวนะครับ เป็นตัวชีสนะครับก็จะเค็มๆมันๆหอมๆอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆอร่อยเด็ดมากๆนะครับตัวเครื่องเทศหอมเตะจมูกเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวสามเกลอนะครับกลิ่นหอมนำขึ้นมาเลยนะครับคือกลิ่นพริกไทย ทีเด็ดเลยนะครับกลิ่นพริกไทยกลิ่นกระเทียม กลิ่นผักชีโอ้โหมันหอมมากๆนะครับและรสชาติดีมากๆเลยนะครับไม่เค็มเกินไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบเค็มนะครับไม่ใส่ตัวผงเขย่านะครับออกแนวว่าเค็มมันนิดๆมันๆ
หนึบหนับกรอบอร่อยมาก
กรึบๆกับกรับ เคี้ยวโคตรมันนะครับเพื่อนๆสำหรับ
40 บาทเท่านั้นเองนะครับถุงนี้
เมนูกับแก้มแนะนำเลยนะครับสำหรับร้านนี้
เสียดายหนังไก่ยังไม่เสร็จหนังไก่ร้านนี้อร่อยมากๆ
นี่ผมซื้อมาแค่ 20 บาทนะครับเยอะขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ
ไก่เขย่า20สุดจัด หนังไก่นะครับถ้วยละ20 บาทนะครับเพื่อนๆเป็นหนังไก่เพียวๆล้วนๆไม่มีมันแจมเลยหนังบางๆเพียวๆอร่อยมากๆเสียดายนะครับมันยังทอดไม่เสร็จ ไก่เขย่า20กำลังมาแรงเลยนะครับเพื่อนๆ เขย่าก็จะมีรสเดียวนะครับเป็นรสชีส กรอบอร่อย เอ็นหวานๆหนึบหนับเคี้ยวมันเลยครับเพื่อนๆ
แล้วมาต่อกันที่นี้เลยนะครับลูกชิ้นลวกนะครับเพื่อนๆลวกสดใหม่ ทำกันสดๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนื้อหมูเน้นๆหอมๆรสชาติดีมากๆแถมน้ำจิ้มนะครับเพื่อนๆอร่อยแซ่บมากๆเลยนะครับและมาต่อกันที่คอหมูย่างนะครับจะมีทั้งคอหมูนะครับและก็เนื้อแดงนะครับเพื่อนๆขีดหนึ่งก็50 บาทเท่านั้นเองขีดเดียวพี่เขาก็ขายนะครับใจดีมากๆเลยนะครับย่างสดใหม่ตรงนี้เลยนะครับร้อนๆหอมๆฉ่ำๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานคอหมูย่างและเนื้อแดงนะครับเคียงละขีดละ50 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆและแถมน้ำจิ้มเด็ดๆให้เลยนะครับ แถมยำให้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆจะแยกน้ำจิ้มหรือว่าให้พี่เขายำให้สำเร็จเลยก็ได้นะครับในราคาเพียงเริ่มต้นอยู่ที่50 บาทเท่านั้นเองนะครับสันคอนุ่มๆนะครับเพื่อนๆติดมันนิดๆโอ้โห กลิ่นหอมมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูนะครับว่าอร่อยหรือเปล่านะครับแต่ แค่เห็นนะครับก็สัมผัสได้ถึงความอร่อยแล้วนะครับทีเด็ดสำหรับร้านนี้เลยนะครับคือน้ำจิ้มน้ำยำนะครับทำสดใหม่นะครับเพื่อนๆไม่ได้ทำไม่เป็นโหลๆนะครับทำสดๆใหม่ๆกินข้าวคั่วกินพริก กินพวก ผัก เคียงต่างๆเนี่ยมันจะหอมได้อรรถรสในการทานมากๆเลยนะครับราดน้ำจิ้มไปฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆมาครับเพื่อนๆถึงเวลา ชิมแล้วนะครับ จับใส่ปาก เนื้อนุ่ม เด็ด ตัวน้ำจิ้มนะครับกลิ่นหอมนัวเลยนะครับทั้งข้าวคั่วพริกป่น ตัวน้ำมะนาวมะขามเปียกโอ้โหเพื่อนๆครับมันสุดจะบรรยายเลยนะครับหมูย่างได้สุกกำลังดีเลยนะครับนุ่มเด้งอร่อยกลมกล่อมมากๆนะครับกินแล้วมันเข้ากันเลยนะครับเป็นเมนูกับแกล้มก็ดีทานกับข้าวเหนียวทานกับข้าวสวยได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับ ร้านหมูย่างร้านนี้นะครับ50 บาทก็สัมผัสได้ถึงความอร่อยแล้วนะครับร้านนี้ สำหรับหมูย่างร้านนี้นะครับก็ขายอยู่ในตลาดชาวสยามเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็จะออกมาขายกันตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกานะครับของทุกวันนะครับเพื่อนๆจนถึงเวลา 19.30 นะครับหรือว่า 20 นาฬิกานะครับ ก็ของคาวจบครบเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเดินมาอีกหน่อยนะครับกลิ่นหอมคุ้งเลยนะครับกลิ่น ข้าวโพดต้มหอมๆของโปรดของผมเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับข้าวโพดต้มร้านนี้นะครับราคาฝักหนึ่งนะครับเพียง10 บาทเท่านั้นเอง ฝักใหญ่ๆหอมๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหดู ต้มสดๆใหม่ๆนะครับ2รอบนะครับทั้งรอบเช้าและรอบเย็นนะครับเพื่อนๆสำหรับข้าวโพดต้มร้านนี้นะครับและชุบน้ำเกลือเหลือเพื่อนๆไม่ชอบน้ำเกลือนะครับ เขาจะยังไม่ชุบนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะชุบน้ำเกลือนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆแจ้งพี่เขาเลยครับว่าชุบน้ำเกลือด้วยนะครับ สำหรับตลาดชาวสยามนะครับเพื่อนๆก็มีขายหลายอย่างมากๆเลยนะครับของกินอร่อยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆและราคาเบาๆนะครับข้าวโพดต้มเนี่ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับสำหรับฝักละ10 บาทเท่านั้นเองฝักใหญ่เนื้อแน่นนะครับสำหรับผมเนี่ยชอบทานข้าวโพดข้าวเหนียว เคี้ยวมันหนึบหนับนะครับข้าวโพดนะครับตัวไม่เละด้วยนะครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบเจอกันใหม่กับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสวัสดีครับ